imina sakalena tang putang api imina sakalena tang tamang imina sakalena sang kang api puja alahang sama sambuto bakawa putang bakawan tang api So, temmu temang lamaami supati so, penuh bak wat sangko sangka nama Na, mauasa bak watlah semang semputasa nak mauasa bak watlah atau semang semputasa nak mauasa bak watlahang อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตภะคะวตาตโนสุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆโลกาวิทูนโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตภะคะวตาตโมสุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆโลกาวิทูนโมพุทธายะ ลัมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันตีลัมมาจมหาเทวาอภิลาภาปวันตุมีมหาปุญโญมหาลาภภปวันตุเมมิเตปะหูหติปุตมะอาโอนโมทายะวิรัตโยวิรโคนนยังเวิสาวิรัตสีวิรัตสาวิรัตอิตโยพุทธะสมณีมะมะพุทธะสัสวะหมสัมปติจามิ sing sing papa le le sa tu sa tu